แกงส้มใต้ใช่ไหม ใช่ไหม
ฮะ
แกงส้มใต้หรือเปล่า
ภาคกลาง
แกงส้มภาคกลางเหรอ
อืม ส้มภาคกลาง
เหลืองอ๋อยเลย แกงส้มภาคกลาง อ่า ปลาอะไรไอ้ปลา อะไรนะ
ทับทิม
ปลาทับทิมกับมะมะละกอ
แกงส้มมะละกอ
อืม
แต่
น้ำใส่อะไรนะ
ปลา
ปลาเหมือนอ๋อ
ปลาที่ต้มเนี่ยไม่ไม่ได้แกงน้ำใสแกงน้ำข้น
เออ ใส่น้ำข้นใช่ไหม
เออไทยกับใต้ผสมกันแหละที่แกงอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
อืม แกงส้มเป็นที่นิยมนะครับเพราะกินแล้วกินกับข้าวแล้วมันอร่อย เมื่อข้าวร้อนๆโดยเฉพาะ มีไข่เจียวสักใบสองใบนะครับ สุดยอด แกงส้มนี่พอกินแล้วมัน อิ่มท้องนะครับอิ่มท้อง และอีกอย่างเป็นเครื่องเทศสำหรับ ป้องกันโรคได้ด้วยนะครับ เพราะมันเป็นสมุนไพร ที่คนไทยเป็นที่ นิยม พอดีมะละพอดีไปเก็บมะละกอมามัน ตอนแรกนึกว่ามะละกอจะไม่สุกมันเกือบเกือบจะสุกแล้วนะครับ มันออกเหลืองๆ แกงส้มทางภาคใต้นี่เขาเรียกว่าแกงเหลืองนะครับแกงเหลือง แกงเหลืองซึ่งใส่ขมิ้นด้วย แต่ถ้าภาคกลางนี่เขาจะไม่ใส่ขมิ้น นะครับ เป็น รสจะไม่จัดจ้านเหมือนกับทางภาคใต้ นะครับ เพราะทางภาคใต้รสจะจัดจ้าน ถ้าเราไปซื้อในตลาดนี่ก็ถุงนึงก็ เดี๋ยวนี้ก็ถุงนึงก็สามสิบสี่สิบห้าสิบแล้วแต่นะครับ มากน้อย เพราะว่า อะไรอะไรของมันก็แพงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันแพงไปหมด งั้นเวลาเราไปซื้อกับข้าวกินมันก็ รู้ๆกันอยู่นะครับ แต่ถ้าเราทำกินเอง มันก็ได้กินทั้งครอบครัวนะครับกินทั้งครอบครัว กับข้าวหม้อหนึ่ง ก็ถ้าเราซื้อปลามา ปลาทับทิมมาหนึ่งตัวก็ร้อยกว่าบาทประมาณร้อยสาม ถึงร้อยสี่ร้อยห้าแล้วแต่ตัวเล็กใหญ่น้ำหนักชั่งเป็นกิโลนะครับ แล้วก็มีมะละกอ ถ้ามะละกอข้างบ้านมีก็เราก็ ขึ้นมาเก็บมานะ แล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ถ้าเราไม่มีเราก็ซื้อเอา ก็สิบบาทยี่สิบบาทก็ใช้ได้ แกงส้มนี่เราสามารถใส่ได้ทุกประเภทนะครับ ผักที่ใส่ได้เกือบทุกชนิด เพราะมันเป็น อาหารที่ ไม่เน้นเรื่องผัก นะครับ เพราะแต่มันจะเน้นเรื่อง ความอร่อยของเนื้อ รสชาติของรสชาติ พริกแกงทำเองนะครับ อันนี้พริกแกงก็ทำเอง นะครับ ถ้าไม่ทำก็ไปซื้อเอาก็ได้นะครับ ในตลาดมีขาย
นี่
หลังจากนั้นเราก็บางคนก็ใส่มะมะ พอมันเริ่มได้ที่ปุ๊บ บางคนก็ใส่ มะนาว บางคนก็ใส่น้ำ จะใส่น้ำปลาใส่เกลือก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แต่ละคน รสของก็รสการปรุงแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ชิมความเค็มก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ ไอ้ น้ำมะขามที่หลัง ก็พริก พริกแกงใต้ผสม
อืม
เอาพริกแกงแกงใต้ผสมอร่อยเลยอ่ะ
พริกแกงภาคกลางผสมแกงภาคพริกแกงภาคใต้ใช่ไหม
อืมอืม นะ
อืม
เติมน้ำปลาหน่อยเกลือก็ใส่กับพริกแกงแล้ว
อืม
แกงตำเองอ่ะ
ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ
น้ำปลาเกลือก็ใส่แล้ว ทั้งเกลือทั้งน้ำปลา
หลังจากนั้นเราก็ใส่ปลา ซื้อปลามาหนึ่งตัวนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆ
ต้นหัวมันใหญ่ ตักให้คุณนะจ๊ะนี่จะไว้ว่าหลวงพ่อกิน
เวลาเราใส่ปลานี่เราอย่าไปคนมันนะครับ เดี๋ยวมันจะคาว จะมีกลิ่นคาว แต่บางคนเขาก็ล้างด้วยน้ำสารน้ำไอ สารส้มนะครับ สารส้ม หรือไม่ก็ไอ น้ำส้มอสร ล้างดับกลิ่นคาวนะครับ บางคนก็ก่อนที่เขาจะมาแกงเขาก็ไปลวก บางคนก็ลวก แล้วแต่วิธีการทำของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ไม่แต่
เราล้างน้ำส้ม
ความถนัดของคน
บางคนเขาจะใช้น้ำร้อนลวกเราไม่เราก็ล้างน้ำสารสารส้มกับน้ำส้ม
บางคนก็ใช้น้ำร้อนลวกเพราะเขากลัวกลิ่นคาว แต่บางคนเขาไม่ลวกนะครับเขาไม่ลวกเขาล้างด้วยสารส้ม
ล้างด้วย สารส้มแล้วก็
น้ำส้มสายชูก็ได้
ไม่มีกลิ่นคาวเลยแหละ
มันจะไม่มีกลิ่นคาว แต่ถ้าเราไปลวกก่อนนี่ไอ้นะความหวานของปลามันก็จะขับหายไปนะครับ กลิ่นหอมขึ้นแล้วนะครับกลิ่นหอมของเครื่องพริกพริกแกงนะฮะพริกแกง แล้วก็เครื่องปรุงเข้าไป นี่แกงด้วยหม้อเบอร์อะไรเนี่ยเบอร์สี่สิบเหรอ
บอกยี่แปด
เบอร์ยี่สิบแปดเหรอ
อืม
หลังจากนั้นนะพอ พริกแกง เข้ากันแล้วนะเราก็ใส่ปลาลงไปนะครับ ลงทุนหม้อก็ไม่กี่บาทนะครับ เวลาไปขายก็ได้หลายตังค์นะครับ ได้หลายตังค์ ก็ทำเป็นอาชีพได้นะครับทำเป็นอาชีพได้สบายๆ ครับ เพราะคนไทยเขานิยมกินแกงประเภทนี้อยู่แล้ว นี่เราก็ปรุงด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำมะนาวนะครับเราใส่น้ำมะขามเปียก พริกแกงส้มนี่ใน YouTube ก็มีนะครับใครจะทำพริกแกงแบบไหนก็เปิดดูได้นะครับเปิดดูได้ ส่วนถ้าใครไม่อยากจะทำก็ไปซื้อในตลาดนะครับในตลาดพริกแกงสำเร็จรูปก็จะมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ความสะดวกสบายมันเยอะ ไม่ต้องมานั่งพินิจพิจารณาว่าจะทำยังไงยังไงนะครับเปรี้ยวไหมอ่ะ
เอาไหนได้ใช่ มันต้องเปรี้ยว ได้ไหม
ใส่อีกนิด อืม พอดีเลยแหละ
มันต้องผสมกันแกะ
แกงส้มนี่จะเน้นรสเปรี้ยวนะครับรสเปรี้ยวนิดๆไม่ต้องให้เยอะ
สามรสเลยแหละ
เปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆ เค็มนิดจะเปรี้ยวจะนำนะครับเปรี้ยวนำ ก็เป็นนั้นว่าวันนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับแกงส้มหม้อนี้ก็ แกงเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็สามารถตักขึ้นมาเสิร์ฟทานได้เลยนะครับกับข้าวร้อนๆพร้อมด้วย มีไข่เจียวเล็กน้อยนะครับก็อร่อยแล้ว พร้อมด้วยมีผักข้างเคียง มีเครื่องเคียงคือผักนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วเป็นมะเขือเป็นแตงกวาอะไรก็ได้นะครับ ทานกับแกงส้มอร่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ